บอสโจพูดแล้ว เรื่องปรับสคริปต์จะไม่ให้ปรับสคริปต์ได้ไง วงหนึ่งวงสองเล่นเพลงต่างกันขนาดนี้ บอสโจ ในฐานะผู้บริหาร เขาก็มองการไกลแล้ว ก่อนเขาจะลงมาปรับเปลี่ยนอะไรสักอย่าง เขาก็คงมองมาสักพักแล้วว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันเกิดจากอะไร จุดเริ่มต้นจุดตั้งต้นมันคืออะไร แต่ละคนเป็นมาแบบไหน มาวันนี้บอสโจเขาก็ออกมาเตือนสติ และเขาก็บอกว่าจะไม่ให้เขาปรับสคริปต์ได้ยังไง ในเมื่อวงสองเล่นกันขนาดนี้ อาจารย์นักดนตรี ทีมงานเขาจะไปไหวเหรอ งานนี้บอสโจจึงออกมาพูดแบบนี้ จะไม่ให้ผมปรับสคริปต์ได้ไง สาวน้อยเพชรบ้านแพง ช่วงคอนเสิร์ตเล่นทั้งคืน รวมแค่ ยี่สิบหก เพลง ส่วนสาวน้อยลำเพลินโชว์ ช่วงคอนเสิร์ต เล่นตั้ง สี่สิบ เพลงเลยนะ มันโหดไป เยอะไป ตอนนี้จบแล้วนะ ปรับแล้วถูกใจใครบ้าง ไม่ถูกใจใครบ้าง อาจจะมีบ้าง แต่ภาพรวมของวง ไม่มีออม บอกเลย แซ่บมาก เริ่มพรุ่งนี้ และกทมเจอกัน จบนะ เรื่องการปรับสคริปต์ รอบหน้าค่อยว่ากันใหม่ นี่แหละ เลิศมาก หลายคนบอกว่า ปรับลดเพลงวงสอง ลงมาให้ได้ สามสิบ เพลง อาจารย์นักดนตรีกับแดนเซอร์จะได้พักบ้าง สคริปต์นั้นต้องเป๊ะ กระจายเพลงให้นักร้องทุกคน และที่สำคัญ ผู้บริหาร ต้องเด็ดขาด เหมือนพ่อสงกรานต์ โอเคไหม มันต้องเด็ดขาด ระบบระเบียบ เพื่อรักษาระบบระเบียบ รักษาค่ายอ้อ ภาพพจน์ของวง ถึงจะดี จึงจะมีคนจ้าง ให้กำลังใจบอสโจนะ ขอแสดงความคิดเห็นส่วนตัว การปรับสคริปต์มันก็ดี แต่มันยังเป็นปลายเหตุอยู่ ส่วนตัวมันอยู่ตรงจุดไหน บอสก็น่าจะรู้ ปัญหามันยิ่งเยอะขึ้น มันจะทำให้แฟนคลับเบื่อ และถดถอยลง เพราะปัญหาที่แก้ไม่ตรงจุด จากที่ฉันดูในหลายๆคอมเมนต์ ในคลิป ฉันคิดว่าแฟนคลับหลายคน เขาน่าจะเริ่มไม่ค่อยสนใจกับวงสองแล้ว แค่ความคิดเห็นส่วนตัว ง่ายๆ คุยให้ถูกจุด ตักเตือนห้ามปรามเด็ดขาด ง่ายๆเลย ปัญหาอยู่ที่คนต้นเหตุจบไหม คิดวิเคราะห์แยกแยะ อย่ามีแค่หัววางไว้บนบาอย่างเดียว สมองคิดด้วย ไม่มีข้อแม้ตั้งแต่เริ่มต้น วงสองเพิ่งเริ่มได้ขนาดนี้ ถือว่าดีมาก คนมาดูคอนเสิร์ตเขามาสนุก ไม่ได้มาสืบเสาะบุคคล หมอลำมาที่ไหนก็ไปที่นั่น ค่อยคิดค่อยปรับ เห็นด้วยกับคอมเมนต์นี้ แต่ขอเสริมอีกนิดนึง ถ้าเตือนแล้วยังเหมือนเดิม ก็อยากจะให้พิจารณาตามความเหมาะสม ลดบทบาทลงไปอีกขั้น มันก็น่าจะดี ครูคนทำสคริปต์คือสุดยอด มนุษย์แท้ บอส วงหนึ่งเนี่ยยอมแพ้เลย กะจะให้วงหนึ่งดับเลยใช่ไหม สี่สิบ เพลงขนาดนี้ มันก็เกินไปนะคะ แล้วจะให้อาจารย์นักดนตรี ทีมงานแดนเซอร์เขาจะเอาเวลาที่ไหนพัก สี่สิบ เพลงขนาดนี้ พวกคุณต้องการปรับสคริปต์ให้นักร้องที่ตัวเองชอบ ให้ศิลปินที่ตัวเองชอบ มีบทบาทโดดเด่นบนเวที แต่ลืมคิดถึงองค์ประกอบรวม ภาพโดยรวมว่าแต่ละคนเขาต้องทำงานหนักขนาดไหน ที่บอสไม่ได้เล่นกับโพสต์กระแสดราม่าวงสอง ฉันก็ส่งกำลังใจให้ แต่กำลังเงินคงส่งให้ไม่ได้ ส่งให้ได้แต่วงหนึ่ง จริตถูกกับวงหนึ่ง เสพความสนุกสนาน ทั้งหน้าและหลังเวที สี่สิบ เพลง มันเยอะเกินไป ให้กำลังใจ ทีมงานและผู้บริหาร แดนเซอร์ เต้นจนเป็นลมจับ อาจารย์นักดนตรี คงเป่าจนคอบวมไปแล้วมั้ง สี่สิบ เพลง อะไรจะขนาดนี้ สคริปต์อยู่กับบอส ดีแล้ว อย่าให้ใครมาเปลี่ยนแปลงระบบของบอสได้ อย่าให้เขาว่าได้เป็นเจ้าของวงมีหน้าที่จ่ายเงินลูกทีมอย่างเดียว เชื่อมั่นในตัวบอส บอสเก่งอยู่แล้ว เอาอยู่ทุกสถานการณ์ ตัดสินถูกต้องแล้วครับบอส เพื่อภาพรวมของวง เพลงเดียวร้องด้วยกันหลายคน เหมือนเป็นการ battle ผู้บริหารเขาดูออกส่งเสริมไปแนวไหน จะกลับสคริปต์ สี่สิบ เพลงเพื่อเอาใจวัยรุ่น มันไม่ใช่นะคะ คนแก่ คนเฒ่า เขาก็อยากไปดูหมอลำเหมือนกัน มารอบกรุงเทพ ได้ชมว้าว ได้ดูสคริปต์ใหม่ สาวน้อยได้ใจเต็มร้อย มาเมืองกรุง สุดยอดหมอลำได้รับโดวงสอง พ่อหักแม่หักน้องคนหนึ่ง ใช้เงินยัดใต้โต๊ะศิลปินตัวเอง ต้องเด่นกว่าคนอื่น ต้องได้ร้องหลายเพลง จะดังให้ได้ ไม่ดูกำเพิดตัวเอง ผลออกมา มันก็ทำให้คนอื่นเขาเหนื่อยไปด้วย ทำให้ในวง ระบบมันแย่ไปด้วย ผู้บริหารจึงต้องรีบออกมา จัดการแก้ไขอะไรบางอย่าง เพื่อให้มันเข้าที่เข้าทาง ซึ่งเขาก็ปรับแล้วบอกว่า ให้จาก สี่สิบ เพลงเนี่ย เหลือรวมๆไม่เกิน สามสิบ เพลง มันจะได้ save อาจารย์นักดนตรี save ศิลปินแดนเซอร์ด้วย ไม่ใช่อยากเด่นอยากดัง ทำอะไรก็ไม่คิด ซึ่งบอสเขาก็บอกแล้ว สาวน้อยสอง ช่วงคอนเสิร์ต ปรับลดจาก สี่สิบ เพลง เหลือเท่าๆสาวน้อยวงหนึ่งเลย แซ่บสุดเสดิร์ด ไม่มียืด ไม่มีล้น ไม่มีอ่อม ฟาดฟาดสับสับ เพลงใหม่ก็มี ติดตามหน้าเวทีได้เลย เริ่มคืนนี้สาวน้อยลำเพลินโชว์ มันก็ต้องเอากระชับกระชับ ไม่อ่อมไม่อ่อม เห็นทีมแดนแล้ว เหนื่อยแทนจริงๆ ก่อนหน้านี้ สี่สิบ เพลง เขาจะเอาแนวที่ไหนมาเต้น พวกเราคอยจับตาคอยดูสคริปต์ใหม่สาวน้อยลำเพลินโชว์ พวกที่ไม่ชอบน้อง YouTube สายเสียมก็จะบอกว่าโดนลดเพลงร้องไม่เพราะนู่นนี่นั่น อีกฝั่งพวกที่ทำเป็นลับ เอฟ ซี ตัวยง ผู้จัดการทั้งหลายจะบอกว่า ปรับลดทำไมน้องร้องดีนู่นนี่นั่น ถ้าปรับลดไม่ให้ร้อง จะไม่ดูไม่ติดตามแล้วสาวน้อยลำเพลินโชว์ ไม่เชื่อก็ลองดู ส่วนตัว เอฟ ซี ที่รักน้องจริงๆ จะคอยให้กำลังใจ อยากเห็นกราฟิกฉากทั้งสองวง วงหนึ่งและสองในรูปแบบฉากของผ้าโรงหมอลำเพลินแบบดั้งเดิม จะได้ชูกลิ่นอายรากเหง้าลำเพลินขนาดแท้ ผ่านกราฟิกเทคนิคดีไซน์เฉกเช่นการทำโชว์ประกอบฉากท้องพระโรงในฤดูกาลที่ผ่านมาก่อนหน้า เป็นกำลังใจให้ชื่นชมผลงาน เอาเนื้อเนื้อดีกว่า อย่าเอาน้ำเยอะ เดี๋ยวมันจะวุ่นวายไปกันใหญ่ นี่หัวหน้าวงเขาลงมาปรับเองแล้ว ที่จริงมันก็ควรเป็นแบบนี้ตั้งนานแล้วแหละ เพราะหลายคนเนี่ยมันจะทำให้ระบบวงเสีย การที่พอฮักไม่ฮักเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับวงมากเกินไป จะทำให้แล้ววงเนี่ยมันแยกเข้าไปใหญ่ ซึ่งบอสเขาก็ปรับให้มันพอดี พอเหมาะ หลายคนก็ต้องยอมรับให้ทำตาม ถ้าจะสี่สิบเพลงขนาดนั้น พวกคุณไม่สงสารแดนเซอร์ ไม่สงสารนักดนตรีเหรอ ไม่ใช่เต้นจนมือหงิก เป่าจนคอบวม แดนเซอร์เต้นจนขาหงิก เอวคดกันเลย ถ้าจะขนาดนี้ งานนี้บอสโจปรับแล้ว ให้เหลือเท่าๆวงหนึ่ง ไม่มีใครอยากเด่นเกินใคร ขอเพียงว่าเด่นให้ถูกที่ เด่นให้ถูกเวลา แล้วมันจะดีเอง บอสโจเขาก็ไม่ได้ห้าม ที่จะไม่ให้ร้อง แต่อยากบอกทุกคนว่ามันก็ต้องอยู่ในขอบเขต ความเป็นไปได้ และความพอดี ความพอเหมาะ สคริปต์นี้ผู้บริหารเป็นคนปรับเองทั้งหมด